แข่งนะครับ ไทยแข่งแล้วได้ อันดับหกเอาครับดูต่อครับเชียร์ต่อ
โอ้โห บล็อกไว้ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับขอให้นิ่งแต้มนี้ ยังมีโอกาส
ยอมเข้าไปครับ
เป็นเชียโควายาครับที่บล็อกได้ เรายังได้บุกนะครับนำอยู่หนึ่งคะแนน พานโควาเซิร์ฟ ล้น โอกาสของรัสเซียเขา under ครับ สุโคโลวาตีโอ้
โอ้โหตีแรงเหลือเกินครับ
อืมเพราะ
มาไล่มายี่สิบเอ็ดเท่าแล้วครับ
ก็มีความกดดันตรงที่เขาเขาจี้เข้ามานะครับเลยเปิดเมื่อสักครู่ล้นเลยครับ
ยังไม่เป็นไรครับเราจะได้บุกอีกทีครับ ขอให้นำไว้ก่อนครับ
เอาครับเลือกแล้วบอลเร็วมา
เอาแล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ลงไปแล้วครับลงพื้นไปแล้ว แม่มาช้าดีกว่ายังไม่มาครับก็ได้แต้มยังขึ้นนำครับ
ครับ
ยังเป็น ทีมนำอยู่นะครับ
นุสลาครับก็ปรึกษากันครับ
เอา
ทัดดาวกลับลงไปนะครับไปอยู่ข้างหน้านะครับ
ถาประภัยพันธ์ออกมานะครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดล้น เอา over แล้วครับ over
อ้าวครับโอ้ครับ
เราได้แต้มครับ
เอาละครับ
ขึ้นแท่นครับยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด เขาเอื้อมเข้ามาเล่นในแดนของเรานะครับเมื่อสักครู่นั้น over
เอาละครับมีทัดดาว บล็อกแดนหน้าออนุมาอยู่แดนหน้าครับ
ปลื้มจิตเซิร์ฟ เซิร์ฟดีพันโกว่าให้หยอดรองได้ ตั้งให้ ห่างเน็ตหน่อยครับตียังอยู่ under ข้ามเปลี่ยนทางมาที่มาริกาตี ปลื้มจิตครับบอลสามตีไปหลัง พันโกว่าให้เขาหนักแล้วครับนั่นแหละครับเขาปั้น
โอ้โห จนได้ตัวหลังครับ
เขาปั้นเกมนวดเราจน
น่วมเลย
<laughs> ครับ
รับซะเหนื่อยเลยนะครับ
ยังนำนะครับ เราจะได้บุกครับเขาเสิร์ฟ
ขอขึ้นยี่สิบสี่ก่อนนะครับ
ยี่สิบ สุโคโลวาเสิร์ฟครับ พี่ใหญ่ในทีมรัสเซียนะครับสามสิบห้าปีขยับไปตั้งให้ ตีต้องระวังครับโอ้โห set point และ
โอ้โห สวยมากครับ
match point ครับสอง set point สอง match point ของทีมไทยครับ
โค้ชออสครับ ขอ สามแต้มเถอะครับ
ก็คะแนนนี้หรือคะแนนหน้าก็ยังได้นะครับ เราจะได้แมตช์ชนะเป็นครั้งแรกใน รายการนี้ครับ นุสราเซิร์ฟ ผ่านก็ว่าให้บอลสูงเลยครับบล็อกได้ อีกครั้งหนึ่งรัสเซีย เลือกให้คนเดิมครับตีบล็อกเขาเกี่ยวกลับมา โอ้ซ้ำไปที่เดิมครับโอ้โห มา
นวดจนได้ครับมา
สามครั้งแต่ว่าเราก็บล็อกได้ดีนะครับ
ยังเป็น match point อยู่ครับ
เขา save match point ครั้งแรกได้ครับ เราจะได้บุกเลยครับ รัสเซียเสิร์ฟนะครับ เปิดบอลแรก สำคัญเลยนะครับ เอาละครับนุสราปิดที่ใครครับขึ้นยอดมาเขารองได้แล้ว เขาแก้เหมือนกันครับเขาแก้เรารับได้ นุสราตั้งให้ขึ้นตีเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับออนุมาครับ
โอ้โห
โอ้ ชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามครับเอาละครับแล้วทำให้ไทย ขึ้นมาเป็นอันดับห้าเลยนะครับดูโค้ชออนครับ
โอ้โห
ชนะรัสเซียครั้งแรกนะครับพบกันมาสิบครั้งไม่เคยชนะครับครั้งที่สิบเอ็ดครับ
มา สุดๆครับโอ้โหทีมไทยเอาชนะรัสเซีย
อืม
แชมป์ทุกรายการใหญ่ๆนะครับที่ผ่านมาแล้วก็เป็นอันดับหกของโลกครับเราชนะสามต่อหนึ่งครับ
นี่ครับกองเชียร์ไทยครับ
ทำให้ ทำให้เรามีสี่คะแนนนะครับเท่ากับรัสเซียแซงโดมินิกันนะครับต้องดูผลต่างนะครับว่า คะแนนเป็นยังไงนะครับกับรัสเซียเราอาจจะ อาจจะอยู่ ที่สามที่สี่ก็ได้หรือว่าที่ห้านะครับโอ้สุดยอดครับทีมไทย โอ้โหแม่วันนี้สนุกตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับถือว่าเป็นความสำเร็จของนักกีฬาไทยทีมกีฬาไทยวอลเลย์บอลหญิงครับ
ครับแล้วก็ไม่เคยชนะเข้ามาเลยนะครับในสิบครั้งที่พบกันมามีครั้งนี้แหละครับ
ครับ ก็เอาชนะรัสเซียไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับวันนี้เราได้สามคะแนนหลังจากเมื่อวานนี้ได้หนึ่งคะแนนจากสหรัฐอเมริกานะครับก็แสดงความยินดีกับทีมไทยนะครับผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับเป็น อนุมาสิทธิรักษ์นะครับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของแมตช์นี้นะครับ วันนี้ครับเวลาการถ่ายทอดสดมาแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับ